ขึ้นกล้องให้ชมครับ พระลงรัก พระสมเด็จวัดระฆัง เป็นเม็ดแบบนี้คือทองคำครับ พระพัก หน้าอก วงแขก หยก และ ทับทิม ทองคำเยอะครับองค์นี้ เนี่ย นู่นนู่นทั้งนั้น โอ้นี่ก็อีกเยอะ นี่เม็ดโต ที่เป็นมุมแบบนี้คือโดนฝนทำน้ำมนต์ มาลอยฝน ห้องนี้ใช้มาแล้ว โดนฝนทำน้ำมนต์รักษาโรคหา โอ้ ยาวออกมาเองครับ และยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมไม่ได้เปิดพัดลม ถ้าผมเปิดพัดลมแล้วจะสะพัด แกว่งนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลม แป๊บผมจะเปิดพัดลมดูนะครับ เปิดพัดลมแล้วครับ สั่น โอ้โหสุดยอด เนี่ยครับมุมเนี่ย ใช้ฝนทำน้ำมนต์กิน เพราะพระสมเด็จ ไม่ได้มนต์แบบนี้ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็ใช่ทำน้ำมนต์ฝนมุม โรคหา เกิดขึ้นในกรุงเทพสมัยนั้น ดูหลังดีกว่า เวลาจะหมด ขึ้นกล้องให้ชมครับองค์มีหน้ามีตา เกศทะลุซุ้ม ดูข้างๆขอบ ขึ้นกล้อง ไม่มีที่ไหนแล้วครับ พัก จมูก ตา โอ้โห กล้อง 2500x สามารถตรวจได้ทุกอย่าง มองเห็นหมด กล้อง 10x ไม่มีสิทธิ์ได้เห็น มีเยอะที่สุด ไม่ใช่อยากคุย นะ มวลสารซุ้มกอ ดูด้านหลังนะครับ นะ ด้านหลังแคนไซต์ หน้าเป็นยังไงหลังก็เป็นอย่างนั้นแคนไซต์งดงามมากครับ เนี่ย แก่ปูน เปลือกหอย เพราะกล้องผมสามารถตรวจได้ ทับทิมครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายเล็ก สวยสุดๆขึ้นกล้องให้ชม ลงรัก ปิดทอง ลงชาติ ทองเก่าดูง่าย แต่สดใส ดูด้านหลัง หลังครับ ไม่มีใครมีแบบนี้หรอกครับ เพราะหายสาบสูญไปจากในเจดีย์บางขุนพรหมนานแล้ว อยู่กับผมหมดแล้วครับ นี่พระนอกกุนะครับไม่ได้บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระอยู่ในวัด พระอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมฝักกุต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง